ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูวิธีการทำให้เครื่องเราเป็นเครื่อง server นะครับ หรือว่าจำลองเครื่องเราเป็นเครื่อง server เพื่อใช้ในการลงโปรแกรมนะครับ ในส่วนนี้ผมจะสอนโดยใช้ตัวของ AppServ นะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานในส่วนของ opencart ต่อไปนะครับ ก็คือทำเว็บไซต์ต่อไปนะครับ ในส่วนนี้นี่เราต้องมาลงตัว AppServ ก่อน เพราะว่าต้องจำลองเครื่องเราเป็นเครื่อง server นะครับ และก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดให้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็กด next นะครับ ฟรีนะครับ อันนี้เป็นเลือกโฟลเดอร์นะครับ ก็ปล่อยไว้ปกติไม่มีอะไร next นะครับ เลือกตามแบบนี้เลยนะครับ ก็เราเลือก service ทุกตัวนะครับ ทีนี้ให้ใส่เป็น server name นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น localhost นะครับ ในส่วน admin email นะครับ นี่ก็ใส่ของเพื่อนๆเองได้เลยนะครับ กด next นะครับวันนี้ root password ของในส่วนของ MySQL database นะครับ ในส่วนนี้ห้ามลืมนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้งานในส่วนของ database ไม่ได้นะครับ ก็กด install ครับ ระบบก็จะทำการ install ให้เรานะครับ ใช้เวลาไม่นานมาก แป๊บเดียวเราก็ได้ server ใช้ในการทดลองลงโปรแกรมพวก Joomla WordPress หรือว่าตัว CMS ตัวอื่นก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ในการเขียนโปรแกรม PHP ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยที่จะมี Database มาให้เราด้วยนะครับ ก็จะเป็น MySQL นะครับ ซึ่งเป็น Database คู่บารมีของ PHP เลยนะครับ อันนี้ก็ start ไหมนะครับ ก็กด finish นะครับ ก็ start ได้เลยนะครับ ก็จะมีกรอบดำๆขึ้นมา ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ พอมันหายไปแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ My Computer นะครับ ไปที่ Drive C นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ AppServ ขึ้นมานะครับ ภายในโฟลเดอร์ AppServ เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะ test โปรเจกต์หรือว่าลง Joomla อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ www นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็วางเข้าไปในนี้ อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะรันยังไงนะครับ ผมใช้ Firefox นะครับ ก็ลองเปิด Firefox ของเราขึ้นมาดูนะครับ เสร็จแล้วในช่อง address นะครับ สามารถใส่ได้ 2 แบบก็คือเป็น IP ก็ได้นะครับ IP ก็คือ 127.0.0.1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ยังรันได้นะครับ ขึ้นหน้านี้มาเนี่ยแสดงว่าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปดูในส่วน Database นะครับ ก็กดไปที่นี่ครับ php admin database นะครับ ก็จะให้ใส่ username กับ password username คือ root นะครับ password ก็คือที่เราตั้งไว้ตะกี้นี้นะครับ แล้วกด enter นะครับ กดโอเคครับ ในส่วนนี้เรามาดูในส่วนของ เราสามารถสร้าง Database create Database ได้ในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็ เรามีสิทธิ์เป็น root สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับถ้าสมมุติจะเข้าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์ว่า http://localhost นะครับ กด enter ครับ ก็จะได้หน้าตาเดียวกันนะครับ ก็สามารถใช้งานในส่วนของ จำลองเครื่องเราเป็นเครื่อง serv ได้นะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอน ในส่วนของการลงโปรแกรมนะครับ opencart ซึ่งสร้างเว็บไซต์ e-commerce ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็น่าจะถูกใจทุกคน ขอบคุณครับ